สั่งซื้อเมล็ดผักหวานป่าไป1,000 เมล็ดนะครับ เม็ดละ75 สตางค์นะครับ ไม่แพงนะครับ ฮะเนี่ยคลุกน้ำยากันเชื้อรามาเรียบร้อยนะครับ วันนี้จะมาทำสาธิตแปลงเพาะเมล็ดผักหวานป่าให้มันงอกเป็นราก ก่อนนะครับ ผมไม่เอาลงถุงนะครับ ผมเพาะเมล็ดแล้วก็ เอาไปปลูกเลยนะครับเนี่ยฮะใช้ทรายด้านล่างแล้วก็วางเม็ดด้านบนนะครับ แค่นั้นเองนะครับ จริงๆต้องเลี้ยงให้สวยกว่านี้นะครับ ผมทำแบบ รีบๆนะครับ อย่างนี้ก็ได้ปลูกง่ายๆง่ายดีนะฮะจริงๆต้องเลี้ยงให้สวยเป็นแถวเป็นแนวเวลาเราเอาไปปลูกอ่ะมันจะง่ายนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ใส่ทรายทับอีกชั้นหนึ่งบางๆนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับรดน้ำทุกวัน แล้วก็ ใช้ ผ้าสแลนหรือใช้พลาสติกคลุมไว้ก็ได้นะครับ กันความชื้นกันไก่เขี่ยอะไรเงี้ยฮะ หลังจากเพาะไปแล้ว10 วันนะครับ นี่ฮะรดน้ำทุกวัน มันจะเป็นไอแบบนี้ไอน้ำแบบนี้นะ ก็คุยเอาไปปลูกนะครับปกติถ้าเลี้ยงสวยๆมันจะรากตรงๆสวยๆนะครับแต่ว่าผมวางไว้เลยฮะสเปะสปะนะฮะ ก็ง่ายดีเหมือนกัน ครบ10 วันนะครับรากมันประมาณนี้นะครับบางอันก็รากยาวบางอันก็รากสั้นนะครับบางอันก็รากใหญ่รากเล็กนะฮะแล้วแต่นะฮะ ธรรมชาติของผักหวานจะเป็นอย่างนี้นะฮะจะออกรากก่อนประมาณเดือนนึงนะฮะ ถึงจะออกใบ นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเนี่ยอันนี้ผมเพาะมาแล้ว10 วันนะฮะในการเคลื่อนย้ายเม็ดผักหวานป่าที่รากงอกแล้วนะครับเทคนิคของผมก็คือใส่ในถังน้ำนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ รากมันกระแทกกันแล้วมันช้ำนะฮะผมจะใส่ไปในน้ำอย่างนี้เลยนะครับ ไหนที่มีรากผมก็ใส่ไปเลยนะครับ เนี่ยฮะ เขาจะไม่ช้ำรากเขาจะได้อยู่ได้การเอาไปปลูกนะฮะ ผมไม่ได้คุยทั้งหมดนะถ้าคุยทั้งหมดผมว่า มันก็คงเยอะมากเลยนะฮะ จริงๆรากยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันต้องไว้อีกประมาณสัก5 วัน จะเอาผักหวานมาปลูกนะครับในการปลูกผักหวานของผมถ้าปลูกแซมที่มันต้นระหว่าง ที่อยู่ในป่าแล้วหรือว่าเรามีป่าเรามีพื้นที่ในสวนอยู่แล้วแล้วก็มาปลูกแทรกได้นะฮะ ก็ปลูกไม่ยาก ง่ายๆเลยฮะไม่ต้องทำหลุมไม่ต้องเตรียมหลุมครับสำหรับผมนะฮะ ส่วนใครที่บุกเบิกที่ใหม่นะฮะ ต้องทำหลุม ต้องทำหลุมแต่งหลุมปรุงดินให้ดีนะครับแล้วก็ปลูกพืชพี่เลี้ยงรอเลยนะครับ ปลูกพืชพี่เลี้ยงรอเลยอย่างของผมเนี่ยตอนปลูกตอนแรกเนี่ย ผมปลูกมะขามเทศนะฮะ ปลูกพร้อมกันเลย มะขามเทศกับต้นชะอมนะฮะตอนนี้ต้นชะอมมันไปหมดแล้วเหลือแต่มะขามเทศนะครับมะขามเทศกับต้นไม้ป่านะฮะ ไม้ยางนาไม้สักอะไรพวกนี้แต่ไม่แนะนำไม้สักเลยนะครับไม้สักมันแล้งมันดูดน้ำเวลาหน้าแล้งอ่ะ ผักหวานป่าไม่ค่อยออกยอดนะครับ ลักษณะการทำ หลุมปลูกของผมในพื้นที่ที่มีป่าและมีต้นไม้พี่เลี้ยงอยู่แล้วผมจะทำแบบนี้ฮะโกย ดินออกแล้วก็ หาเหล็ก มาแทงเป็นรูฮะ รูเข้าไป ครับ เพื่อที่จะ ให้รากเขาลงไป แทงลงไปได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับ วางไว้บนรูอย่างเงี้ย แค่นี้พอ ผมทำแค่นี้นะครับ ที่ผมปลูกที่ผ่านมาก็แค่นี้นะครับ 99.99% นะครับรอดนะฮะ ดินต้องชุ่มๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ เอาดินแถวนี้มากบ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 หน่อย ผมจะเอามาปลูกแซมตรงนี้นะครับ ขุดอย่างนี้ก็ได้ครับ ขุดให้ดินข้างล่างมันนุ่ม นุ่มลง อย่าให้เป็นแอ่งน้ำนะครับ ผักหวานป่าไม่ชอบแฉะ ชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ก็ทิ้งลงไป อย่างนี้ครับ ทิ้งไปอย่างนี้ เนี่ยครับ ลักษณะที่เราปลูกหลุมละ4 เม็ด5 เม็ด นะครับ มันก็จะงอกมาเป็นแบบนี้ครับ มันเป็นกอแบบนี้เลยฮะห่างๆกันนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราต้องการกิ่งก้านเยอะอยู่แล้วนะครับ เป็นพุ่มก็ยังดีฮะเนี่ยฮะ แบบนี้ แล้วก็สูงประมาณนี้ฮะ นะครับ อันนี้ผมลงไว้5 เม็ดไม่แน่ใจว่า5 หรือ 6 เม็ดนะครับ ผมลงกันไว้เฉยๆนะครับ เม็ดละไม่ถึงบาทนะครับ ไม่ต้องเสียดายเม็ดเลยฮะ ไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์นะครับ มันแพงมาก3 ต้น 100อันนี้แค่เม็ดละ75 สตางค์เม็ดละบาทเม็ดละ2 บาทไม่แพงครับ วันนี้ เดือนมิถุนาแล้วที่สวนผมยังไม่ตกเลยฮะยังไม่มีฝนตก วันนี้ก็เลยขออนุญาตมาเติมไม่ใช่ไม่ต้องขออนุญาตดิวันนี้มาเติมน้ำให้สวนผักหวานป่านะครับ เพราะว่า ถ้าได้น้ำมันจะแตกยอดอวบๆสวยๆเก็บขายได้ตลอดครับ แต่ตอนนี้แล้งมานานแล้วนะในปีนี้เพิ่งจะตกครั้งเดียวเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ นะฮะมิถุนาไปแล้ววันที่6 7 8 7มิถุนาไปแล้วนะครับ ยัง ไม่มีฝนผมก็เลยเติมน้ำฮะเดี๋ยว รอผักหวานป่าเราแตกยอดนะครับ ครับ ผักหวานป่ามันใบรกมาก แต่ว่าอันเนี้ย ผมลิดใบออกนะครับ เพื่อที่จะบังคับให้มันแตกยอดนะครับ ครับให้มันแตกยอด ถ้าเกิดมีใบเยอะๆมันไม่แตกยอดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะเก็บขายอีกสักเดือนหนึ่งนะฮะ ก็จะปล่อยให้เลี้ยงใบแล้วก็จะตอนขายจะตอนกิ่งครับ ตอนกิ่งนี้ผมจะตอนช่วง ฤดูฝนนะครับ ช่วงฤดูฝน ฝนมาเราจะตอนกิ่ง แล้วก็กิ่งตอนจะออกประมาณ3 เดือน4 เดือนผ่านไปนะครับ ประมาณปลายฝนต้นหนาวฮะกิ่งตอนเราจะออก นะครับเนี่ยฮะถ้าเป็นกิ่งกระโดงสูงๆไปอย่างเงี้ยฮะตอนสวยมากเลย ตอนกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ได้นะครับ ราคาไม่แพงครับกิ่งตอนตอนนี้ ไม่ถึง100ก็มีฮะกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ก็ประมาณ100 กว่าบาทเมื่อก่อนนะ200-300วันเนี้ย ยอดยังสวยอยู่นะฮะ เพราะเมื่อวานก็เก็บไปแล้วนะครับ เมื่อวานเก็บไป2 โลนะ เก็บไป2 โลขายให้ชาวบ้านแถวนี้ครับกำละขีด กำละขีด10 กรัมก็100 ปกติเขาขายโล200 150อะไรเงี้ยผม ขายเรื่อยๆวันละ3 โลพอละ ตอนเช้าได้ผักหวานตอนสายได้กบได้ปลาได้ไข่ รวมๆก็400-500 พันอยู่ได้แล้วครับ <laughs> โม้ให้ฟัง <laughs> วันนี้มาปล่อยน้ำใส่ผักหวานป่า ปล่อยน้ำใส่ผักหวานป่า สะใจเลยนะ ไหลไปทั่วสวนเลยนะครับ ไหลมา เดินเนี่ยยุบลงเลยฮะ พื้นที่ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ยาเคมีมา6 ปีเอ้ยไม่ใช่6 ปีดิ เป็น10 ปีแล้วฮะผมไม่ใช้เลย นะครับ ผักหวานป่าทั้งนั้นเลยในนี้นะครับ ผักหวานป่าที่เขาบอกว่าปลูกยากปลูกเย็นไม่ยากเลยครับสำหรับผม นะฮะ ถ้ามาอยู่ดูแล ครับ เดี๋ยวลองไปทำดูนะครับผักหวานป่าปลูกยังไง เนี่ยฮะอันนี้มันยอดมันเล็กเป็นนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้น้ำแล้วสักพักเดี๋ยวมันจะอวบมา แตกมาใหม่บึ้ม ในการปลูกผักหวานป่าของผมนะครับผมจะปลูกห่าง2 เมตรนะครับ เนี่ย2 เมตร2 เมตรนะครับแล้วก็ปลูกพืชพี่เลี้ยงที่เป็นมะขามเทศนะฮะเมื่อตอนสมัยปลูกแรกๆนะครับปลูกพร้อมกันเลย ปลูก มะขามเทศห่าง8 เมตรผักหวานป่า2 เมตร แล้วก็ตอนนั้นอยากลงสักนะฮะสักทองยางนานะครับผมลง4 เมตร4 คูณ 4 เมตรนะครับสักทองกับยางนา4 คูณ 4 เมตรมีต้นพยุงด้วย ก็ ปลูก มะขามเทศห่างกัน8 เมตรเพื่อเป็นพี่เลี้ยงนะครับธรรมชาติผักหวานป่านะชอบมะขามเทศมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามะขามเทศนี่เป็นพืชตระกูลถั่วแล้วก็ รากผักหวานป่านะจะไปเกาะรากมะขามเทศนะครับ มันจะเกิดงามในใต้ต้นมะขามเทศดีมากนะครับ ช่วงหลังๆมานะครับที่เขา ทดลองกันมีต้นแดงนะฮะ มีต้นแดงมีต้นตะขบอะไรก็ได้ครับต้นแดงมันก็ยั่งยืนดีนะครับ เนื่องจากว่าผมปลูกเป็น10 ปีแล้วฮะ อันเนี้ยเริ่มปลูกตั้งแต่ปี ปลูกต้นป่าตั้งแต่ปี56ตอนนี้ปี66นะฮะแต่ว่าต้นผักหวานป่าก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ 3-4 ปีพอสมควรว่า อันไหนมันจะรอดอันไหนมันจะประหยัด save ต้นทุนเราสุดท้ายก็เจอที่ save ต้นทุนที่สุดก็คือ ใช้เมล็ดนะฮะ ใช้เมล็ดแล้วก็อัตราการงอก 99.99% เลยนะครับ <laughs> ถ้าซื้อถุงมาก็3 ถุง 100นะฮะบางที อยู่ในถุงมาเป็นหลายเดือนนะครับรากมันจะม้วนขดอยู่ในนั้นอ่ะเวลาเอามาปลูกอ่ะ มันไม่ค่อยงามมันไม่ค่อยโตมันหลอกให้เราเลี้ยงอยู่นั่นอ่ะมันไม่โตบางทีมันก็โตบ้างไม่โตบ้างนะครับ นะฮะที่เคยทำมานะครับแต่ว่า ปลูกกิ่งตอนก็ได้กินเลยแต่ก็แพงเหมือนกัน กิ่งตอนถ้าปลูกไม่เยอะก็แพงแต่ปลูกเยอะๆนะฮะเมล็ดเลยครับ เมล็ดนี่ง่ายมากเลยครับเห็นที่เขาเพาะขายให้เราเนี่ยเขาเพาะง่ายเราก็ต้องปลูกง่ายเช่นกัน นะครับ จริงก็อยากคุยเรื่องผักหวานป่ายาวๆนะครับแต่ว่ากลัวคลิปมันจะยาว ยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวมีอะไรค่อยคิดอะไรออกเดี๋ยวผมจะ มาอัดคลิปคุยกันให้ฟังคุยให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ สนุกสนานการเกษตรกับพ่อเตวันนี้นะครับ สาระบ้างผิดพลาดบ้างไม่ถูกใจใครบางคนบ้าง ก็ ขอโทษขออภัยนะครับ ก็เล่าตามที่ตัวเองทำนะครับใครจะดัดแปลงที่ต่างไปจากนี้ก็ตามใจนะครับไม่ผิดครับ <laughs> ไม่ผิดครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ